ปาร์ตี้หวาน ยกเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์พีค งานนี้มีเสื้อคู่ ต้องบอกว่ากลับมารีเทิร์นกันอีกรอบของคู่นี้ครับสำหรับสาวพีค ภัทรศยา กับหวานใจหนุ่มหล่อเซอร์อย่างต๊อด ศิณะ ก็มีโมเมนต์หวานๆครับออกมาให้ได้ตาร้อนกันเหมือนเดิม ล่าสุดนั้นในงานวันเกิดครบรอบ สามสิบสอง ปีของสาวพีค ภัทรศยา ที่จัดขึ้นโดยมีเพื่อนๆ อาทิสาวพลอยเชอร์มาน นิวนภัสสร เป๊กเปรมณัช ป๊อบคำเกษม ชายอนันทวีปมาร่วมงานฉลองด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าหวานใจหนุ่มต๊อดก็ไม่พลาด แถมอยู่เคียงข้างสาวพีคตลอดงาน ทางนี้สาวพีคเองนะครับก็ยังได้แชร์โมเมนต์หวานๆที่หนุ่มต๊อดนะครับยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิด พร้อมกับดอกไม้สีหวานช่อใหญ่ และอาจสังเกตเห็นได้ครับว่าทั้งคู่นั้นพีคและต๊อดใส่เสื้อคู่สีชมพูเหมือนกันอีกด้วย งานนี้ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวครับคู่นี้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ